นี่ค่ะเพื่อนๆมาทานยำกันนะคะ เย็นๆเบื่อไม่รู้จะทานอะไรเนี่ยนะคะ เป็นยำรวมมิตรยำวุ้นเส้นนะคะ ก็จะมีกุ้งเดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ค่ะก็จะมีกุ้งมีปลาหมึก มีไส้กรอกนะคะ มีหมูสับ มีหมูยอ นะคะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะทานด้วยกันนะคะ เผ็ดพอดีอันนี้ปลาหมึกนะคะ เผ็ดพอดีค่ะ เพราะว่าเป็นคนทานเผ็ดไม่ได้นะคะ เป็นคนใต้แต่ทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ ปูอัดนะคะปูอัดค่ะ เพื่อนๆทานอะไรกันหรือยังคะ ทานผักเยอะๆนะคะผิวจะได้สวย มื้อเย็นต้องทานเบาๆนะคะ ปกติปาจะไม่ทานไม่ทานข้าวนะคะ นอกจากทานผลไม้หรือว่าสลัดหรือว่ายำหรือว่าปกติก็จะทานวีแกนโปรตีนของกิฟฟรีนนะคะ จะทำให้รูปร่างเราเนี่ยมีสัดส่วน ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ มีสุขภาพที่ดีผิวพรรณสวยงามด้วยนะคะ อิ่มเลยนะคะ บอกน้องว่ารสหวานเปรี้ยวแต่ก็น้องก็เอา เปรี้ยวนำ เพราะปกติเป็นคนที่ชอบ หวานหวานเปรี้ยวอะนะคะ แต่ก็คือพยายามไม่ได้ทานหวานเยอะนะคะ เพราะเราก็ดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะ